แม้ว่าตลาด crypto โดยภาพรวมแล้วจะกลับเข้าสู่โซนสีแดงแต่ยังคงมีรายงานถึง Shibarium beta ที่ทำสถิติใหม่สูงสุดตลอดกาลที่เกี่ยวข้องกับ utility และการยอมรับในขณะที่วาฬตัวใหญ่ยังคงตักตวง shiba เข้าพอร์ตการลงทุนหลังจากที่ shiba ได้ร่วงหล่นลงมาเกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก crypto เคอเรนซีวันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 691 สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันแบบอิสระและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Shibarium รุ่น beta หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Puppynet ได้แสดงให้เห็นถึงจำนวนกระเป๋าเงินที่เชื่อมต่อกันได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากโดยจำนวนกระเป๋าเงินได้พุ่งทะลุ 14,061,562 ใบแม้ว่าการเติบโตมีขนาดเล็กกว่าช่วงต้นสัปดาห์นี้มากตั้งแต่วันพฤหัสบดี Puppynet ได้เพิ่มกระเป๋าเงินประมาณ 100,000 ใบในขณะที่การเพิ่มขึ้นครั้งก่อนได้ทำให้ที่อยู่ใหม่ได้ไหลเข้ามาถึง 3 เท่าแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นสมาชิกของทีม shiba inu ได้ออกมายอมรับว่าเขาได้สร้างกระเป๋าเงินจำนวนมากกว่า 9 ล้านใบสำหรับ Shibarium เพื่อทดสอบ beta และเครือข่าย layer 2 1 สัปดาห์ที่แล้ว Puppynet มีกระเป๋าเงินแค่เพียง 5,833,845 ใบที่เชื่อมต่อกันโดยทำให้จำนวนธุรกรรมโดยรวมในตอนนี้อยู่ที่ 4,472,462 ในวันที่ 11 เมษายน 1 เดือนพอดีนับตั้งแต่เปิดตัว Shibarium รุ่น beta จำนวนธุรกรรมต่อวันได้พุ่งขึ้นสูงถึง 891,165 รายการโดยบัญชีทวิตเตอร์ของ shiba BPP เพิ่งทวิตว่าพวกเขาจะประทับใจหาก Shibarium สามารถ burn โทเค็น shiba inu ได้อย่างน้อย 500 พันล้านใน 1 ปีก่อนหน้านี้ตามบัญชีทวิตเตอร์ต่างๆที่เป็นแฟนคลับตัวยงของ shiba ได้ตั้งความหวังที่สูงขึ้นที่ Shibarium หลายล้านล้านตัวจะถูกเผาต่อสัปดาห์หรือต่อเดือนส่วนหนึ่งของค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ชำระโดยโทเค็นจะกำกับและดูแลโดยโบและจะถูกเปลี่ยนเป็น shiba inu และส่งไปยังที่อยู่ที่ตายแล้วนั่นก็คือการเผาไหม้โทเค็น shiba ดังนั้นจึงถูกแยกออกจากอุปทานหมุนเวียนตามที่รายงานโดย U-Today ก่อนหน้านี้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาความพยายามร่วมกันของกองทัพ shiba ช่วยกำจัด shiba inu ไปแล้วกว่า 27,575,845 1,359 ตัว ครึ่งหนึ่งของเงินก้อนนั้นได้ถูกย้ายไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่สามารถใช้จ่ายได้ในก้อนเดียวในขณะที่บางคนพยายามลดอุปทานหมุนเวียนของเหรียญมีมเหล่านี้วาฬยังคงเข้าซื้อเหรียญ shiba เก็บเข้าพอร์ตการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้ WhaleStats เครื่องมือติดตามกระเป๋าเงินที่โดดเด่นได้รายงานว่านักลงทุน Blue Whale 0073 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันได้ซื้อ shiba เป็นจำนวนมาก โดยคว้า shiba inu ไปแล้วกว่า 311 พันล้านรายการในการทำธุรกรรม 2 ครั้ง โดยวาฬได้เก็บอยู่ที่ราวๆประมาณ 269,263 ดอลลาร์และ 1,256,643 ดอลลาร์ตามอันดับ วาฬตัวนี้อยู่ในอันดับที่ 254 ในบรรดาวาฬ 500 อันดับแรกบนเครือข่ายของ Ethereum และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ณขณะนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 1020 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญของเราอย่าง CDC Action Zone ได้ส่งสัญญาณเตือนนักลงทุนว่าตอนนี้เหรียญ shiba อาจกลับเข้าสู่เทรนขาลงอีกครั้ง โดยการกลับเข้าสู่โซนสีแดงในฝั่งของ MCDX ตอนนี้นักเก็งกำไรเริ่มที่จะหายออกไปในฝั่งของเหรียญ shiba inu และสำหรับเหรียญมีมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้คงจะเป็นเหรียญไหนไปไม่ได้นอกจากเหรียญที่มีชื่อว่าเปเป้ตอนนี้เปเป้มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ซึ่งถูก list เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้โดยล่าสุดเปเป้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 250475 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 6 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง 33.13% และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเทรดเหรียญเปเป้ก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้กับกระดานเทรด CoinEx